ยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสโตอิกครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอออาจจะฟังดูสวนกระแสหน่อยนะ ในโลกที่แบบทุกคนต้อง productive ตลอดเวลาเนี่ย การไม่ทำอะไรเลยมันกลายเป็นเรื่องน่ากลัวไปแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนเราถูกกดดันว่าต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่งั้นจะดูขี้เกียจดูไม่ทันโลก
จริงครับ แต่ว่านะจากข้อมูลหลาย ๆ ที่เราไปเจอมาเนี่ย การหยุดนิ่งแบบตั้งใจ มันอาจจะเป็นเหมือนเอ่ออาวุธลับ หรือกลยุทธ์เด็ดที่เรามองข้ามไปก็ได้
น่าสนใจมากค่ะ เพราะไอเดียนี้ถึงจะฟังดูขัดขัดๆกับชีวิตยุคนี้ แต่มันมีรากฐานนะ ทางปรัชญาเก่าๆ อย่างสโตอิก หรือแม้แต่วิทยาศาสตร์สมองยุคใหม่เลย
สโตอิกก็พูดเรื่องนี้เหรอครับ
พูดสิคะ การหยุดแบบมีสติเนี่ย มันไม่ใช่ความขี้เกียจนะ แต่มันอาจจะเป็นเอ่อกุญแจเลยก็ได้ที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น หรือแบบปิ๊งไอเดียใหม่ๆขึ้นมา
โห น่าสนใจ งั้นลองมาดูมุมวิทยาศาสตร์ก่อนเลยไหมครับ ผมเจอข้อมูลเรื่องสมองส่วนที่ชื่อ Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น เนี่ย
อ๋อ ดี เอ็ม เอ็น ที่ทำงานตอนเราพักผ่อนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนที่เราแบบไม่ได้จดจ่อกับอะไรเป็นพิเศษ ปล่อยใจลอยๆ ช่วงนี้แหละสมองมันจะแบบเอ่อจัดการข้อมูล แก้ปัญหาที่ซับซ้อน หรือคิดอะไรสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น
มิน่าล่ะ พวกอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์ก็ชอบเล่นไวโอลิน หรือ Steve Jobs ก็ชอบเดินเล่นไปเรื่อย
ใช่ใช่ครับ เหมือนเป็นการให้สมองได้พัก แล้วมันก็ช่วยลดคอร์ติซอลด้วยนะ ฮอร์โมนเครียดอะ
ๆ จริงค่ะ แล้วมันก็เชื่อมกับปรัชญาพอดีเลย อย่างสโตอิกเอง มาคัส ออเรลิอุส จักรพรรดินักปราชญ์ก็เน้นเรื่องการยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การที่เราเลือกจะไม่ทำอะไร บางทีเนี่ยก็คือการแสดงความยอมรับนั่นแหละ
อ๋อ เข้าใจละ คือต้องไม่ไปฝืนไปดิ้นรนกับทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ หรือหลัก premeditatio malorum ของสโตอิกที่ให้เราลองคิดถึงเรื่องร้ายๆล่วงหน้า ไม่ใช่ให้กลัวนะ แต่เพื่อให้เราเตรียมใจ พอเจอจริงจะได้ไม่ตื่นตูมไม่หุนหันพลันแล่น
คล้ายๆ กับที่เอพิคิวรัสของกรีกพูดถึง ataraxia หรือเปล่าครับ ความสงบใจจากการไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือถ้าข้ามไปฝั่งตะวันออกนะ ยิ่งชัดเลย เต่าพูดถึงหวูเหว อูเหย คือการทำโดยไม่ฝืน ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อูเหย
ค่ะ หรืออย่างแซนก็ให้ค่ากับความว่าง ความนิ่ง ว่ามันนำไปสู่ปัญญาได้ ต่างจากตะวันตกที่จะเน้น action ลงมือทำเลย
จริงครับ ตะวันตกที่แบบ just do it ตลอด
ใช่ แต่ตะวันออกเขามองว่าความว่างก็สำคัญ อย่างมะในญี่ปุ่น คือช่องว่าง ความเงียบระหว่างสิ่งต่างๆ หรือ Niksen ของดัตช์
Niksen อันนี้คืออะไรครับ
คือการจงใจไม่ทำอะไรเลยค่ะ แบบอยู่เฉยๆ ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะ เพื่อให้สมองได้พักจริง
โห มีแบบนี้ด้วย แสดงว่าทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งปรัชญาก็เห็นตรงกันว่าการหยุดหรือปล่อยเนี่ย มันมีพลังแฝงอยู่
ถูกต้องค่ะ แล้วในชีวิตจริงก็มีตัวอย่างนะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตที่บอกว่าเคล็ดลับลงทุนคือ อดทนรอ ไม่ทำอะไรเลยจนกว่าจะเจอจังหวะที่ใช่จริง
อดทนรอนี่ก็คือการไม่ทำอะไรแบบหนึ่ง
ๆใช่ค่ะ หรือบิลเกตส์ที่มี Think Week ปลีกตัวไปอยู่เงียบๆ คิดทบทวน หรือ Google ที่ให้เวลาพนักงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปทำโปรเจกต์ที่อยากทำเอง
อ๋อ ที่ออกมาเป็น Gmail อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย มันเกิดจากช่วงเวลาที่ไม่ได้ถูกบังคับให้ทำอะไรตามหน้าที่เป๊ะๆไงคะ
นึกถึงนิทานเซนเลยครับ เรื่องน้ำขุ่นๆ ที่วิธีแก้ที่ดีสุดคือ ปล่อยให้มันนิ่ง ๆ เดี๋ยวตะกอนก็ตกเอง
ใช่เลยค่ะ นั่นแหละหัวใจสำคัญ แต่แต่แต่ต้องแยกให้ออกนะ ระหว่างการหยุดอย่างมีสติ กับการผัดวันประกันพรุ่งหรือขี้เกียจไปเลย
อ่าอันนี้สำคัญเลยครับ แล้วจะแยกยังไงดี
ต้องถามตัวเองค่ะ ว่าการไม่ทำอะไรตอนนี้เนี่ยจะช่วยให้สถานการณ์ระยะยาวดีขึ้นไหม เช่น ไม่รีบขายหุ้นตอนตลาดแดงเถือก
อดทนรอจังหวะ
ใช่ หรือตอนโกรธโกรธเนี่ยไม่รีบตอบโต้ทันที หายใจลึกๆก่อน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกายก็ต้องมีพักเซตให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นตัว
จริงด้วยครับ การพักก็คือส่วนหนึ่งของการออกกำลังกาย
ถูกต้องค่ะ มันคือการหยุดอย่างมีเป้าหมาย แล้วการพักสมองสั้นๆ เนี่ย งานวิจัยฮาร์วาร์ดก็บอกว่าช่วยประมวลผลข้อมูลได้ดีขึ้นนะ ดรฮิวเบอร์แมนเรียกว่ากลไก autopilot ของสมอง มันจะทำงานได้ดีตอนเราลดการควบคุมลงบ้าง
เหมือนเราต้องหัดใช้เบรกให้เป็น ไม่ใช่เหยียบคันเร่งอย่างเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ฝึก Niksen บ้างก็ได้ หาเวลาวันละนิด อยู่เฉยๆ มองออกไปนอกหน้าต่างไม่ต้องทำอะไรเลยจริง
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ทำจริงอาจจะยากนะครับในยุคนี้
ๆ ใช่ค่ะ มันต้องฝึก แต่ถ้าทำได้มันเหมือนการคืนสมดุลให้ชีวิตน่ะ สรุปคือการไม่ทำอะไรเลยแบบมีกลยุทธ์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแย่ ไม่ใช่อ่อนแอ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก อาจจะเป็นทักษะที่สำคัญสุดๆ ในยุคนี้ก็ได้
เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง
ค่ะ มันคือการเข้าใจจังหวะ เหมือนการหยุดหายใจระหว่างพัก เหมือนที่นักปราชญ์สโตอิกบอกว่า บางทีทางที่สั้นที่สุดก็คือการหยุดเดิน
โอ้โห คมมากเลยครับ ทางที่สั้นที่สุดคือการหยุดเดิน เป็นมุมมองที่เอ่อชวนให้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ครับ ลองนึกดูกันนะครับว่า ตอนนี้มีสถานการณ์ไหนในชีวิตที่การเลือกไม่ทำอะไรแบบมีสติ น่าจะให้ผลดีกว่ารีบลงมือทำหรือการหยุดพักครั้งล่าสุดเนี่ย มันช่วยให้เกิดอะไรดีๆ ขึ้นมาบ้างหรือเปล่า